สวัสดีค่ะ หลังจากที่ไลฟ์เรื่องการทำงานไปแล้วนะคะ Magrood ได้คำถามมาว่าจะทำประกันชีวิตที่สวีเดนต้องทำอย่างไร ก่อนจะไปต่อนะคะ ขอถามก่อนนะคะว่าเราต้องการทำประกันชีวิต หรือเราต้องการออมเงินเพื่อใช้ยามแก่กันแน่นะคะ ถ้าเราต้องการ ทำแบบคนจ่ายไม่ได้ใช้ คนใช้ไม่ได้จ่ายเนี่ยนะคะ ก็คือการประกันชีวิต คือเราจ่ายเงินไปแล้วพอเราตายคนที่อยู่ข้างหลังจะได้เงินตรงนั้นนะคะ อันนี้ให้ค้นหาคำว่า livförsäkring livförsäkring นะคะ ค้นหาแล้วก็ติดต่อส่วนใหญ่จะมีธนาคารที่เขารับทำนะคะ ประกันชีวิตนะ ถามตัวเองก่อนว่าเราต้องการแบบไหน หนึ่ง คนจ่ายไม่ได้ใช้ คนใช้ไม่ได้จ่าย ให้ค้นหาคำว่า livförsäkring กรณีที่สองคือเราต้องการออมเองใช้เองนักเลงพอ คือออมไว้ใช้เมื่อยามเราแก่เฒ่านะคะ อันนี้ต้องค้นหาคำว่า pensionsspara pensionsspara นะคะ เดี๋ยว Magrood จะอธิบายสั้นๆเกี่ยวกับระบบเงินบำนาญของสวีเดนนะคะ เงินบำนาญของสวีเดนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนพีระมิดนะคะ คือฐานของมัน ฐานของมันคือ แทบจะทุกคนได้นะคะ คนที่อยู่สวีเดนนะคะ เป็นรัฐสวัสดิการนะ Magrood เคยทำไลฟ์เรื่องนี้ละเอียดแล้ว แต่ยังหาไม่เจอนะคะ เดี๋ยวถ้าหาเจอแล้วจะมาแนะนำนะคะ อันนี้นะคะ มันจะเป็นฐานของมันจะเป็นบำนาญจากรัฐ คนส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่จะได้นะคะ จำนวนคนส่วนใหญ่จะได้คือเป็นฐานของพีระมิดนะคะ ซึ่งบำนาญแบบนี้มันจะมีบำนาญถ้วนหน้านะคะ เงินบำนาญถ้วนหน้าก็คือได้กันถ้วนหน้านะคะ บำนาญถ้วนหน้าจะแบ่งเป็นสองส่วนคือบำนาญรายได้ inkomstpension บำนาญที่อิงอาศัยรายได้เดิมของเรา คนที่เคยทำงานขาวจ่ายภาษีก็จะมีเงินออมเข้าบำนาญตัวนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งคือบำนาญเบี้ยประกัน premiepension premiepension นะคะ คือเงินภาษีที่เราจ่ายไป เงินที่เรา เงินภาษีที่เราจ่ายไปส่วนหนึ่งคือเขาเอาไปออมเป็นเงินบำนาญให้เรา แล้วเงินบำนาญเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นก้อนใหญ่ คือรัฐจัดสรร รัฐบริหาร แล้วมีก้อนเล็กเนี่ยนะคะ นิดนึงเนี่ยเขาให้เราจัดสรรเองได้ เราสามารถเลือกเองได้ว่าจะเอาไปลงทุนที่กองทุนไหนนะคะ อันนี้คือฐานบำนาญถ้วนหน้านะคะ แล้วถ้ารายได้เราไม่พอ มันก็จะมีบำนาญที่เขารับประกันว่าทุกคนจะต้องได้ อันนี้เคยทำไลฟ์ไปแล้ว เดี๋ยวไปค้นดูนะคะ ไปค้นดู ใส่เกี่ยวกับเรื่องเงินบำนาญหรือว่าเรื่องรัฐสวัสดิการ แล้วก็ใส่ Magrood เป็นภาษาสวีเดน ภาษาสวีเดน ภาษาอังกฤษเข้าไป จะมีคลิปไว้นะคะ ต่อไปกรณีที่สอง คือบำนาญจากนายจ้าง กรณีที่เรามีนายจ้างเนี่ยนะคะ บางทีนายจ้างบางแห่งโดยเฉพาะนายจ้างภาครัฐเนี่ยนะคะ เขาจะทำบำนาญให้เราที่เขาเรียกว่า tjänstepension pension ก็คือเงินบำนาญหรือการเกษียณอายุนะ tjänstepension ก็คือเงินบำนาญจากนายจ้าง เงินบำนาญจากกรณีที่เรามีงานทำ ปกติเขาจะออมให้เราประมาณ สี่ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน ถ้าใครที่มีบริษัทเป็นของตัวเอง แนะนำให้ทำบำนาญตัวนี้นะคะ Magrood ก็ทำ Magrood ก็ทำให้ตัวเอง แล้วก็ในอนาคตจะทำให้ให้ให้น้องสาวด้วยนะคะ ที่ทำงานให้บริษัท Magrood นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับนายจ้างนะคะ ไม่ใช่นายจ้างทุกคนที่ทำให้ให้เราคุยกับนายจ้างนะ ต่อไปบำนาญตัวที่สามนะคะ ที่ Magrood คิดว่าคนที่ถาม Magrood มาเนี่ยควรจะทำนะคะ ก็คือเงินบำนาญส่วนตัว ทางนี้เขาเรียกว่า privat sparande คือการออมส่วนตัว ซึ่งจะออมในรูปเงินบำนาญก็ได้หรือออมในรูปอื่นก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ทุกคนที่ทำ แต่คนสวีเดนส่วนใหญ่เขาจะทำแบบนี้ แล้วเขาแนะนำว่าเวลาวางแผนเงินบำนาญให้วางแผนเสมือนว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเมื่อเกษียณอายุ จะรักกันแค่ไหนก็ต้องวางแผนให้คำนึงถึงตัวเองเป็นหลักนะคะ เพราะคนไทยหลายคนเนี่ยเราจะมีปัญหาคือ เงินรายได้ที่ได้มานะคะ เราจะส่งกลับเมืองไทย เพราะฉะนั้นไอ้รายงานบำนาญที่อยู่สูงสุดยอดพีระมิดเนี่ย คนไทยจะไม่ค่อยทำนะคะ Magrood ก็ ไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าเราจะส่งเงินไปเมืองไทยนะคะ ไอ้เงินบำนาญที่เราควรจะเก็บไว้เองไว้ใช้ในยามที่เราแก่เฒ่า เราส่งไปเป็นเงินบำนาญให้คนที่เมืองไทย คือคนเมืองไทยอาจจะไม่ได้ทำงานนะคะ แล้วก็พึ่งเงินจากคนเมืองนอกหรือหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะของคนไทยหลายคนที่อยู่เมืองนอกอยู่สวีเดนจะไม่ได้ออมตรงนี้ อยากจะฝากไว้ว่าให้คิดถึงตัวเองด้วยนะคะ ตรงนี้คือส่วนที่จะทำให้เรามีรายได้ยามแก่เฒ่ามากกว่าที่ที่เป็นเกณฑ์มาตรฐานนะคะ โอเค ถ้ายังไงถ้าสนใจก็ค้นหาสนใจเรื่องอะไรใช้คำนั้นค้นหา แล้วก็ใส่คำว่า Magrood ไป ก็น่าจะเจอนะคะ ถ้าเจอหัวโล้นๆอย่างนี้ใช่แน่นอน ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ เดี๋ยวไลฟ์ต่อไป Magrood จะทำเกี่ยวกับเรื่องการกู้เงินเรียนดีหรือไม่ดีอย่างไร เพราะมีคำถามมานะคะว่าควรจะกู้เงินเรียนไหม ได้ยินมาว่ามันต้องจ่ายหลายปี เดี๋ยวมาเจอกันโอกาสต่อไป ตอนนี้ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าจะให้แน่แวะมาดูกันบ่อยๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ